ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
หลิงหลิงเจ้าโตขึ้นเป็นกองนับเป็นสิ่งที่พี่ชายอย่างข้าพึงปรารถนาแล้วเฉินเซี่ยงลูบหัวพร้อมมองสำรวจนางที่เติบใหญ่ยามนี้นางมีใบหน้างดงามก่อนหน้ายังเป็นเพียงเด็กสาวขี้อายซึ่งหลายปีที่ผ่านมานั้นเฉินเซี่ยงมักจะมีเรื่องยุ่งวุ่นวายตลอดเวลาแต่สำหรับนางเป็นการเก็บตัวบ่มเพาะพลังมาโดยตลอด หลังจากเติบใหญ่หลิงหลิงก็มีความงดงามด้วยใบหน้าอ่อนหวานแต่ความงดงามของนางต่างจากเหมยเหยาเซียงเยว่าและเยี่ยหลานแววตาและรอยยิ้มรวมถึงท่วงท่าทุกอริยบทไม่ได้มีอำนาจเสน่ห์หญิงที่ยั่วยวนชวนลุ่มหลงความงดงามนี้จึงไม่เหมือนกับบรรดาหญิงงามนางด้วยแววตาใสซื่อบริสุทธิ์ยิ่งไปกว่านั้นความอ่อนโยนของนางเปรียบเปรยได้กับสายน้ำบางเบายามนี้นางยังคงเหมือนเด็กน้อยที่กำลังเกาะแขนของเฉินเซี่ยงหิ้วไกวไปมา มันนานมาแล้วที่ข้าเองไม่ได้พบเจ้ายามนี้หลิงหลิงก็งดงามไม่ยิ่งหย่อนกว่าใครจริงๆสื่อหลานกล่าวยิ้มยิ้มก่อนจะหันไปพยักหน้าให้กับหุยชานซึ่งก่อนหน้าทั้งสองมีการติดต่อช่วยเหลือกันในธุรกิจจึงมีความคุ้นเคยกันพอสมควร เด็กเหลือขอเอาแต่วิ่งพล่านไปทั่วไม่เคยคิดกลับมาดูดำดูดีข้าและน้องสาวของเจ้าเลยนะหุยชานกล่าวพร้อมง้างมือเตรียมตีหัวของเขาแต่แล้วก็ยับยั้งไว้ไม่ลงมือแต่พอคิดคิดดูแล้วการที่หลิงหลิงไม่ได้เจอเจ้าก็นับเป็นสวรรค์เมตตาพอสมควร เยี่ยหลานเข้ามาใกล้หลิงหลิงครู่ต่อมานางสัมผัสใบหน้าของอีกฝ่ายพร้อมกับยกยิ้มหลิงหลิงเจ้างดงามกว่าใครทั้งหมดที่สำคัญความแข็งแกร่งก็ไม่ยิ่งหย่อนกว่ากัน หลานหลานมีทีท่าจะอิจฉาเล็กน้อยนางบุ้ยปากขึ้นกล่าวทำไมข้าไม่สูงขึ้นบ้างเลยก่อนหน้าหลิงหลิงสูงกว่าเพียงเล็กน้อยแต่ตอนนี้นางสูงแซงข้าไปไกลแล้ว หลิงหลิงที่ยืนคู่กับเย่หลานโดยทั้งสองนางสวมชุดสีแดงเหมือนกันมันยิ่งทำให้ทั้งสองนางดูโดดเด่นหากว่าทั้งสองเดินเล่นไปตามถนนรับรองได้เลยว่าชายหนุ่มต้องถูกสะกดให้จ้องมองโดยที่ไม่อาจละสายตากระทั่งอาจมีใครเก็บไปนอนฝันด้วยซ้ำ พี่สาวหลานหลานก็งดงามมากหลิงหลิงกล่าวขึ้นแม้นางจะเป็นหญิงที่ไร้เดียงสาแต่ด้วยใบหน้าที่งดงามของนางก็อาจนำพาภัยมาสู่ตนได้โดยนางมักตกเป็นเป้าสายตาของใครต่อใครจึงไม่พึงพอใจในความงดงามของตนเท่าไรนัก หุยชานเจ้าตัดสินใจจะเข้าร่วมกับพวกเราหรือไม่ ชีเหลียนกล่าวถามขึ้นพวกยู่หลานน่าจะได้บอกเรื่องนี้เจ้าแล้ว เดิมทีพวกเราก็มีแผนจะเข้าร่วมอยู่ก่อนแล้วเมื่อได้ยินยู่หลานบอกว่าเป็นสถานที่ที่มีหญิงสาวรวมตัวกันอยู่มาก แต่ท่านบรรพบุรุษมังกรน้ำแข็งต้องการเวลาเพื่อสั่งสอนชี้แนะพวกข้าก่อน ดังนั้นข้าจึงมาเอาในตอนนี้หุยชานที่นั่งอยู่ก็เอี้ยวตัวหยิบผลไม้บนโต๊ะใกล้มากัดคำหนึ่งก่อนจะฮัมเพลงอย่างสบายใจเดิมทีท่านบรรพบุรุษมังกรน้ำแข็งตั้งใจจะไปที่แดนมหาเทพอย่างไรก็ตามเขาได้ข่าวการกลับมาของเฉินเซี่ยงจึงล้มเลิกความคิดก่อนที่ข้าจะออกมาเขาได้บอกว่าราชันประมุขแห่งเทวจักรพรรดิเก้าสวรรค์กำลังเรียกตัวเขา เดิมทีมังกรน้ำแข็งได้รับการช่วยเหลือครั้งใหญ่จากเฉินเซี่ยงจนทำให้เขาได้รับความทรงจำพร้อมกับหลุดพ้นเป็นอิสระจากการกดขี่ของเทพแห่งความมั่งคั่งเขารู้ว่าหุยชาและหลิงหลิงเป็นพี่น้องร่วมสาบานกันกับเฉินเซี่ยงจึงดูแลทั้งสองนางเป็นพิเศษทั้งยังมอบสิ่งดีๆมากมายให้แก่พวกนาง ก่อนอื่นจะต้องเข้าประชุมที่อาคารเจ้าเมืองเฉินเซี่ยงหุยชานพวกเจ้าไปกับข้า ส่วนคนอื่นๆให้รออยู่ที่นี่เมื่อถึงเวลานั้นจะมีนิกายสวรรค์เร้นลับเข้าร่วมหารือด้วยฉีเหลียนกล่าวหลิงหลิงเจ้ากลับไปที่หมู่บ้านร้อยบุปผากับสื่อหลานเพื่อทำความคุ้นเคยกับสถานที่และคนอื่นๆการต่อสู้ที่นี่ไม่เหมาะสำหรับเจ้าหลิงหลิงพยักหน้าก่อนเขย่งตัวจูบแก้มของเฉินเซี่ยงแล้วจึงเดินตามสื่อหลานออกไป เป็นน้องสาวที่แสนดีจริงเลยเชียวต่างจากยู่หลานและเชียนเซียนเป็นไหนๆหญิงป่าเถื่อนทั้งสองที่วันๆคิดแต่จะเอาชนะข้าเฉินเซี่ยงกล่าวพร้อมยกมือสัมผัสแก้มในตำแหน่งที่ถูกหลิงหลิงจูบดูท่าจะเคลิบเคลิ้ม เยี่ยหลานหลานหลานพวกเจ้าจงค้นหาและรวบรวมข้อมูลต่างๆที่เกี่ยวข้องกับนิกายสวรรค์เร้นลับพวกนั้นยกขยงมาที่เมืองนี้แล้วเป็นไปไม่ได้ที่พวกมันจะเข้าร่วมการหารือที่อาคารเจ้าเมืองได้ทั้งหมด อย่างไรแล้วพวกมันที่เหลือน่าจะเข้าพักอยู่ในโรงเตี๊ยมฉีเหลียนกล่าวย้ำเตือนพวกเจ้าทั้งสองต้องระวังตัวให้มากหากว่าเห็นท่าไม่ดีให้หนีไปกบดานที่หมู่บ้านร้อยบุปผาแน่นอนว่าพวกมันจะไม่กล้าท้าทาย เยี่ยหลานและหลานหลานเชี่ยวชาญในด้านการอำพรางซ่อนเร้นซึ่งฉีเหลียนเข้าใจดีเพราะกระทั่งนางยังไม่สามารถค้นพบพวกนางเวลาที่ซ่อนตัวได้เลย ยิ่งไปกว่านั้นกระทั่งนิกายเก้าสวรรค์ที่มีอาวุโสระดับสูงก็เคยโดนปั่นหัวมาแล้ว ยามนี้คงมีแค่เพียงเฉินเซี่ยงเท่านั้น พวกเราไปกัน หุยชานระหว่างทางข้าจะบอกเจ้าเรื่องสำคัญที่เจ้าจำเป็นต้องรับรู้ถึงสถานการณ์ปัจจุบันชีเหลียนกำลังคิดว่านิกายสวรรค์เร้นลับจะต้องมีเป้าหมายอื่นแอบแฝงอยู่หากว่าประมุขนิกายเป็นอย่างที่เยี่ยหลานและหลานหลานกล่าวหากว่ามันเป็นพวกชั่วร้ายจริงการเป็นพันธมิตรกับนิกายสวรรค์เร้นลับย่อมไม่เป็นเรื่องดี ชีเหลียนก้าวนำเฉินเซี่ยงและหุยชานขึ้นสู่เกี้ยวหลังหนึ่งเกี้ยวนี้ไร้ซึ่งการลากจูงใดๆแต่สามารถขับเคลื่อนไปได้ด้วยความรวมเร็วทั้งยังสามารถบินไปด้านนอกได้อีกด้วยซึ่งมันเป็นสิ่งที่เมิ่งเอ๋อสร้างขึ้น เกี้ยวหลังนี้ยอดเยี่ยมจริงๆมีกระทั่งเตียงขนาดใหญ่เฉินเซี่ยงเข้ามาด้านในก็พบว่ามีพื้นที่ค่อนข้างกว้าง มีทั้งเตียงนอนและโต๊ะตู้ต่างๆส่วนพื้นปูด้วยหนังสัตว์สีขาวมีความนุ่มประดับประดาตกแต่งไว้ค่อนข้างหรูหราเฉินเซี่ยงทิ้งตัวลงนอนแผ่แล้วจึงกลิ้งไปมาซ้ายทีขวาที เกี้ยวนี้เป็นพาหนะขนาดใหญ่ซึ่งด้านในจึงเป็นเหมือนโถงกว้างใหญ่โตมันจึงติดตั้งด้วยรูปแบบจิตวิญญาณแห่งพลังมิติ เจ้าอันธพาลน้อยเกี้ยวหลังนี้เป็นสถานที่ส่วนตัวของฉีเหลียนไม่ได้เป็นที่สำหรับสุนัขอายุอาศัยหุยชานกล่าวเอ็ดขึ้นเมื่อเห็นเฉินเซี่ยงนอนกลิ้งไปมาบนเตียงนอนของฉีเหลียน นางจึงคิดว่าเป็นการเสียมารยาทและหยาบคายเกินจะรับได้ทว่าฉีเหลียนไม่ได้ใส่ใจเลยแม้แต่น้อย นางไม่ถือสาข้าหรอก จริงไหมพี่สาวฉีเหลียน เฉินเซี่ยงกล่าวยิ้มร้ายๆเป็นที่แน่นอนว่านางจะไม่ถือสาหรือรังเกียจเขาและนางได้ร่วมทุกข์สุขด้วยกันมามากทั้งวันและคืนอันแสนหวานจิตใจนางถูกพิชิตอย่างราบคาบเมื่อนานมาแล้วหากว่ายามนี้ไม่มีหุยชานอยู่ด้วยทั้งเขากับนางคงจะได้เติมเต็มความสุขและความหวานซาบซ่านให้แก่กัน พี่หลงท่านไม่คิดหรือว่าเวลานี้ตนเองอาจกลายเป็นส่วนเกินบ้างหรือ เฉินเซี่ยงกล่าวถามขึ้นพร้อมยกมือขึ้นถูจมูกสีหน้าดูค่อนข้างคึกคะนอง ชีเหลียนเหลือบมองไปยังเฉินเซี่ยงโดยใบหน้าเริ่มแดงระเรื่อขึ้นขณะนี้หุยชานรู้แล้วว่าอะไรเป็นอะไร แต่นางก็ไม่คิดมาก่อนเลยว่าชีเหลียนเฉินเซี่ยงจะลงเอยกันได้จริงๆเจ้าอันธพาลน้อยชีเหลียนเสร็จเจ้าแล้วสินะร้ายไม่เบา หุยชานกล่าวยกยอไปยังเฉินเซี่ยงโดยนางไม่อาจรู้เลยว่าอีกฝ่ายกำลังคิดไม่ดีต่อนางแล้ว ร้ายกาจที่ไหนกันหากข้าจัดการพี่หลงได้ก็ว่าไปอย่างเฉินเซี่ยงส่งยิ้มร้ายๆสายตาล่อแหลม หุยชายหัวเราะขึ้นกล่าวไปยังฉีเหลียนว่าฉีเหลียนทำไมเจ้าไม่คิดจะทำอะไรมันบ้างเลยทั้งที่เจ้าอันธพาลน้อยกำลังจะคุกคามข้า เฉินเซี่ยงกล่าวยิ้มยิ้มนางจะทำอะไรกับข้างั้นหรือเพราะท่านอยู่ที่นี่จึง เจ้าละเว้นข้าไปสักคนเถอะอย่าได้สนใจคือเจ้าคงไม่ต้องการที่จะ หุยชานกล่าวอย่างอ้อนวอนโดยที่นางไม่ได้สังเกตเลยว่าเฉินเซี่ยงหายไปแล้วซึ่งตอนนี้เขาอยู่ข้างกายของฉีเหลียน ฉีเหลียนได้เห็นเพียงแวบเดียวที่เฉินเซี่ยงเข้าประชิดตัวกลายเป็นว่ารู้สึกตัวอีกทีคือตนเองนอนราบอยู่บนพื้นนุ่มริมฝีปากกำลังถูกเขากลืนกินแม้จะต้องการขัดขืนแต่กลายเป็นไร้ซึ่งเรี่ยวแรงใดๆตัวของนางอ่อนยั่วปล่อยให้เขาจูบต่อหน้าต่อตาของหุยชาน หุยชานเค้นเสียงขึ้นก่อนจะกล่าวว่าเจ้าอันธพาลน้อยจองหองมากขึ้นทุกวันแล้วนะหากมีโอกาสข้าจะสั่งสอนเจ้าเองนางกล่าวโดยที่มองเห็นฉากรักอยู่คาต้าหญิงชายคู่รักจูบกันดูดดื่มพัวพันแนบชิดอย่างที่ไม่เคยได้พบเห็นมาก่อนสักครั้งในชีวิต ถึงแล้ว หุยชานตบลงที่แผ่นหลังของเฉินเซี่ยงอย่างรุนแรงหลังจากนางได้เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นทางด้านฉีเหลียนเองก็ดูไม่ค่อยเต็มใจเห็นได้ชัดว่ามันเป็นเฉินเซี่ยงที่จงใจทำให้นางอับอายต่อหน้าหุยชานพอคิดไปแล้วก็รู้สึกชวนหน้าโมโยง ฉีเหลียนผลักเฉินเซี่ยงออกแล้วใช้หลังมือเช็ดริมฝีปากงามของตนยามนี้ใบหน้าของนางแดงกับนางเขินอายจนไม่กล้าแม้กระทั่งสบตากับหุยชาน ไปกันเถอะพวกเรามีเรื่องสำคัญ หุยชานใส่แยะยิ้มขึ้นนางช่วยหยิบเสื้อผ้าที่เฉินเซี่ยงปลดออกส่งคืนให้ฉีเหลียนก่อนจะเดินลงจากเกี้ยวไปเป็นคนแรก เฉินเซี่ยงยิ้มร้ายๆพร้อมเลียปากเดินตามติดไปทางด้านหลัง หลังจากที่จัดแจงเสื้อผ้าเสร็จสรรพฉีเหลียนจึงออกจากเกี้ยวโดยเดินไปด้วยท่าทีสง่างาม แตกต่างไปจากครู่ก่อนอย่างฉับพลัน เมื่อเข้าสู่อาคารเจ้าเมืองฉีเหลียนคุ้นเคยเส้นทางภายในตัวอาคารกว่าใครจึงเดินนำหุยชาและเฉินเซี่ยงตรงเข้าสู่ห้องประชุมลับซึ่งภายในห้องประชุมมีคนจำนวนมากรออยู่ก่อนแล้ว คนเหล่านี้ส่วนมากเป็นคนที่คุ้นเคยกับเฉินเซี่ยงอย่างเช่นกู่ตงเฉินเทพสยบปีศาจและเทพแห่งการลงทัณฑ์นอกจากนี้ยังมีคนรู้จักเก่าอย่างเจ้าเมืองเทพสยบปีศาจคนปัจจุบันนั่นก็คือเลิ่นเทียนหยงผู้เป็นศิษย์พี่ใหญ่ มีเพียงสองคนที่เฉินเซี่ยงไม่เคยรู้จักมาก่อนเป็นชายหนุ่มชุดขาวดูหล่อเหลาและชายตาเดียววัยกลางคนเมื่อเฉินเซี่ยงเข้ามาในห้องประชุมลับชายหนุ่มชุดขาวก็มีแววตาและท่าทีเบิกบานเมื่อมันพบหุยชาและฉีเหลียนเฉินเซี่ยงจึงคาดว่ามันน่าจะเป็นบุตรแห่งประมุขนิกายสวรรค์เร้นลับ แม่นางมังกรคงจะมาในนามตระกูลมังกรน้ำแข็งสินะ กู่ตงเฉินยิ้มขึ้นซึ่งพวกเขาทราบดีว่ามังกรน้ำแข็งกลับมาแล้ว โดยมีทั้งสายแร่มังกรที่ส่งผลให้ตระกูลมังกรน้ำแข็งมีอำนาจพลังมากขึ้น ไม่ใช่ข้าได้เข้ารวมกับหมู่บ้านร้อยบุปผาแล้วหุยชานกล่าวพร้อมยิ้มเล็กน้อยย่อตัวลงนั่ง ชายชุดขาวยืนขึ้นพร้อมกล่าวด้วยรอยยิ้มสง่างามข้าคือฝ่ายอาวุโสแห่งนิกายสวรรค์เร้นลับท่านพ่อข้าคือประมุขนิกายสวรรค์เร้นลับยามนี้เขามีธุระมากมายต้องจัดการจึงไม่สามารถมาที่นี่ด้วยตัวท่านเองได้ซึ่งท่านพ่อได้ขออภัยมาณที่แห่งนี้ด้วยหวังว่าทุกท่านคงเข้าใจ ทุกคนพยักหน้าพร้อมเพรียงกันหมายความว่าพวกเขาไม่ได้ถือสาในเรื่องนี้โดยนอกเหนือจากเฉินเซี่ยงฉีเหลียนและหุยชานคนอื่นๆค่อนข้างประทับใจในความสุภาพนอบน้อมของชายชุดขาวผู้นี้อย่างยิ่ง แม่นางจะต้องเป็นตระกูลมังกรน้ำแข็งราชามังกรสาวผู้ลือเลื่องค่านามว่าฟู่เทียนเการู้สึกเป็นเกียรติที่ได้พบแม่นางชายชุดขาวยื่นมือประสานเพื่อทักทายกับหุยชาน หุยชานผงกหัวเพียงเล็กน้อยพร้อมกับสีหน้านิ่งเรียบเฉยปราศจากการสื่ออารมณ์ใดๆแม่นางหลู่ได้รับราชามังกรสาวเข้าร่วมเป็นสมาชิกระดับสูง ยามนี้หมู่บ้านร้อยบุปผาเปี่ยมอำนาจเหลือล้นช่างน่ายินดีอย่างยิ่งฟู่เทียนเกากล่าวไปยังฉีเหลียน ทุกคนล้วนรับรู้ได้ทั่วกันว่าฟู่เทียนเกามาด้วยจุดประสงค์อื่นที่แอบแฝงโดยจะต้องมีเป้าหมายไปที่ฉีเหลียนและหุยชานเพราะระหว่างที่รอการมาของพวกนางเจ้าเด็กเหลือขอรายนี้ยังคงนิ่งเฉยไร้ซึ่งการประจบประแจงคนอื่นๆเช่นที่เห็นอยู่ จริงสิพี่ชายท่านนี้เป็นใครแล้วเข้ามาในนี้ด้วยนามของขุมกำลังใด ฟู่เทียนเกาจดจ้องสังเกตไปที่เฉินเซี่ยงแม้ว่าใบหน้ามันจะยิ้มแย้มดีอยู่กระนั้นแล้วเฉินเซี่ยงก็รู้สึกไม่ถูกชะตากับมันยิ่งนัก อีกทั้งยังมองเห็นความเป็นปรปักษ์ได้จากแววตาของมันโดย เฉินเซี่ยง เขาเอ่ยเพียงชื่อของตนสั้นโดยมีน้ำเสียงแผ่วต่ำไม่ยี่ระก่อนจะนั่งข้างๆฉีเหลียนแสดงให้มันเข้าใจได้ถึงความสนิทสนมกับฉีเหลียน แท้จริงแล้วนี่คือผู้โด่งดังเฉินเซี่ยงนี่เองข้าได้ยินเรื่องราวมานานนับถือ ฟู่เทียนเกากล่าวขึ้นเมื่อมันเห็นเขานั่งข้างๆฉีเหลียนจึงนึกอิจฉาอยู่ในใจพวกเราในที่ประชุมนี้ล้วนเป็นตัวแทนจากขุมกำลังต่างๆไม่รู้ว่าพี่ชายเฉินมาในนามของขุมนิกายใด เขาสามารถเข้าร่วมในนามนิกายเก้าสวรรค์ของข้า ในนามเมืองเทพสยบปีศาจเช่นกัน กู่ตงเฉินและเล่นเทียนหยงกล่าวขึ้นทันทีทำให้ฟู่เทียนเกาเข้าใจถึงสถานะของเฉินเซี่ยงในที่ประชุมนี้ว่าไม่ธรรมดา ฟู่เทียนเกายิ้มขึ้นฉับพลันมันกล่าวว่าผู้ที่ถูกคาดหวังและควรแก่การยกย่องอย่างแท้จริงนับถือ ฟู่เทียนเการู้สึกเสียหน้าจนรอยยิ้มอันแช่มชื่นของมันเริ่มเลือนหายไปเล็กน้อย ชีเหลียนกล่าวขึ้นระหว่างที่มันนั่งลงเฉินเซี่ยงยังมาในนามหมู่บ้านร้อยบุปผาแห่งข้า ยามนี้กู่ตงเฉินและพวกเริ่มหัวเราะเยาะขึ้นในใจหมู่บ้านร้อยบุปผาล้วนเต็มไปด้วยอิสตรีผู้แข็งแกร่งและเลอโฉมการที่เฉินเซี่ยงสามารถเป็นตัวแทนแห่งหมู่บ้านร้อยบุปผาย่อมบ่งบอกถึงสถานะและความสนิทสนมได้ พี่ชายเฉินช่างน่ายกย่องนักน้องชายอย่างข้าเลื่อมใสจริงๆยามนี้มันกล่าวโดยยังคงยิ้มอยู่ทว่าในใจมันแทบตกเลือดและเริ่มเกลียดชังเพราะไม่นึกเลยว่าเฉินเซี่ยงจะสนิทสนมกับฉีเหลียนอย่างมากมายเพียงนี้ มันก็เป็นอีกหนึ่งคนที่บ่มเพาะทักษะปีศาจจากพลังหยินอันชั่วร้าย ดังนั้นหมู่บ้านร้อยบุปผาในสายตามันจึงเป็นดั่งพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ด้วยการมีหญิงสาวจำนวนมากและเปี่ยมพรสวรรค์ทำให้ที่แห่งนี้ตกเป็นเป้าเนื่องจากไม่เพียงแต่เพิ่มอำนาจความแข็งแกร่งให้แก่มันเท่านั้น แต่ยังตอบสนองความปรารถนาในใจอีกด้วย อย่างไรก็ตามมันจะต้องหาหนทางเข้าถึงที่นั่นให้ได้ก่อน ดังนั้นมันจึงมีความเกลียดชังต่อเฉินเซี่ยงอย่างยิ่งซึ่งแน่นอนว่าเป็นเพราะมันกำลังอิจฉาในสถานะของเฉินเซี่ยง นายน้อยฟู่เข้าใจถึงสถานการณ์ของแมลงปีศาจมากน้อยเพียงใด พอจะรู้จุดอ่อนของพวกมันหรือไม่ กู่ตงเฉินเฉินกล่าวถามขึ้นเพราะนิกายสวรรค์เร้นลับนี้มีอำนาจสูงล้ำตราบใดที่ไม่ได้เป็นศัตรูกันก็จะสามารถร่วมเป็นพันธมิตรผนึกกำลังร่วมกันได้ ฟู่เทียนเกากล่าวว่าเดิมทีข้าไม่รู้อะไรเลยแต่เป็นสาวกนิกายสวรรค์เร้นลับได้แฝงตัวในนิกายปีศาจนรกจึงได้รับรู้เรื่องแมลงปีศาจพวกนี้ได้ถูกควบคุมโดยจักรพรรดิปีศาจนรก แต่มันมีอำนาจควบคุมเพียงชั่วราเท่านั้นภายหลังจะเป็นการควบคุมโดยอาณาจักรศักดิ์อันลึกลับแทน ทุกคนผ่อนคลายได้ตอนนี้ฝูงแมลงปีศาจอยู่ในระยะเริ่มต้นเท่านั้นจึงยังไม่แข็งแกร่งอันใดนักฝูงแมลงปีศาจจะแข็งแกร่งได้จำเป็นต้องอาศัยอำนาจพลังจากตัวที่เป็นนางพญาในช่วงแรกเกิดจะถือว่ายังอ่อนแอมากสิ่งที่พวกเราต้องทำก็แค่ฆ่านางพญาของมันเสียซึ่งจะทำให้ตัวอื่นตายตามลงไปเองเพราะหลังจากนางพญาแมลงปีศาจตายลงจะส่งกระทบต่อจิตวิญญาณของแมลงตัวอื่น แมลงปีศาจเหล่านี้ช่วงแรกเกิดจะต้องได้รับถ่ายทอดปลูกฝังจิตวิญญาณก่อนจึงจะมีชีวิต เทพสยบปีศาจกล่าวถามขึ้นแมลงพวกนี้แข็งแกร่งได้ขึ้นอยู่กับนางพญาแมลงปีศาจที่จะมอบอำนาจพลังให้พวกมันงั้นหรือ ฟู่เทียนเกาพยักหน้าถูกต้องนางพญาแมลงปีศาจจะต้องสังหารเพื่อดูดเลือดมนุษย์หรืออสูรที่จะทำให้มันสามารถควบแน่นมุกชนิดหนึ่งซึ่งแมลงปีศาจที่กินมุกนั้นจะได้รับอำนาจพอยิ่งแข็งแกร่งขึ้นการแพร่พันธุ์ก็จะทวีคูณยิ่งขึ้นและนั่นจะทำให้แมลงที่เกิดจะมีความแข็งแกร่งทันทีเมื่อโตเต็มวัย เฉินเซี่ยงเข้าใจแล้วว่าเหตุใดเวอร์จึงบอกว่าโลกเทพายักษาที่มากด้วยความแข็งแกร่งจึงพินาศย่อยยับด้วยการคุกคามของแมลงปีศาจที่เติบโตขยายพันธุ์จนกลายเป็นสถานการณ์อันเกินกว่าจะควบคุมได้ เจ้ารู้หรือไม่ว่ามีรังของพวกมันอยู่ที่ใดบ้าง วูไคหมิงกล่าวถามหากข้ารู้ตำแหน่งจะตรงไปทำลายพวกมันทันที แน่นอนว่าตัวการสำคัญที่พวกเราไม่อาจมองข้ามได้นั่นคือจักรพรรดิปีศาจนรกมันคือภัยคุกคามใหญ่หลวงที่ฟูมฟักแมลงปีศาจอย่างลับๆเฉินเซี่ยงต้องการรู้ให้ได้ว่าเป็นอาณาจักรศักดิ์ใดที่ริอาจฟูมฟักแมลงปีศาจเหล่านี้การกระทำของมันไม่ต่างไปกับการเล่นกับไฟที่อาจย้อนมาแผดเผามันเองได้ทุกเมื่อเพราะหากมันสูญเสียการควบคุมแมลงปีศาจเหล่านี้เมื่อใดเมื่อนั้นฝ่ายมันก็จะต้องพินาศด้วยภัยที่ย้อนกลับไปหาพวกมัน
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ